เรามีตาแค่คู่เดียวนะคะ แล้วตาก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราก็อย่าไปละเลย แล้วเราก็ต้องให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตาของเราวันนี้เนี่ยน้องๆที่วัดสายตาให้เนี่ยละเอียดมากนะคะ ได้วัดหลายๆอย่าง ได้มองในองค์รวมว่าเป็นต้อลมไหม ต้อกระจกไหม จะต้องใช้เครื่องมืออย่างไร สายตาของเรามองไปทางไหน จริงๆรู้สึกประทับใจแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ปกติเป็นคนที่ใช้ progressive lens อยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ได้เรียนรู้ว่าเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นอะไรที่ล้ำมากๆ ไม่ว่าในเรื่องของตัวเลนส์ แล้วก็มี Eye modeling ซึ่งใช้ progressive มาหลายปีแล้วยังไม่ได้มีใครพูดถึงเรื่องของ Eye modeling น่าจะเป็นอะไรที่ดี เพราะว่าเวลาเรามองเนี่ย บางคนเห็นซ้ายเห็นขวา เหลือบขึ้นเหลือบลง แทนที่จะหันศีรษะหรืออะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นอะไรที่ ทำให้มี precision ที่ดีขึ้น